สวัสดีครับผมผู้ผลชื่อเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ อ่าวันนี้ก็มี งบน้ำอ้อยนะฮะอันนี้เป็นงบน้ำอ้อยมาสี่มีสี่องค์เล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับเท่าเหรียญสิบบาทประมาณนั้นนะ มีมาสี่องค์ไปดูแล้วเห็นผมว่าผมหยิบมาห้าแต่ว่า ไม่รู้ว่าที่ไหนองค์นึงก็เลยมีแค่สี่องค์ นะฮะงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะครับ เนื้อเดียวกับพระซุ้มกอและกุกำแพงเพชร นะฮะ มีมากันสี่องค์นะครับสวยๆไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ดินจะเยอะหน่อย เพราะอันนี้อยู่ในชุดเดียวกัน กับ กับกำแพง สามขาหรืออะไรเงี้ยนะก็ กำแพงขาโต๊ะอะไรเงี้ยก็ผมก็แยกๆออกมา มันอยู่ในในกล่องเดียวกันก็เลยเอาออกมานะครับ เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ผู้ติดตามนะฮะเผื่อจะสนใจอยากได้อันนี้ก็ ก็จะเป็นเนื้อดินนะครับพระพวกนี้ก็จะอยู่ในกรุทั้งนั้นนะฮะส่วนใหญ่ ก็ถูกเก็บออกมาก็ไม่ค่อยมีใครได้สนใจแล้วครับ ของอันนี้คนสนใจน้อย แต่เราเองก็มีอะไรเราก็เก็บหมดแล้วก็นี้เขาก็เก็บกันไว้ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยมีใครหากันอะไรกัน เรื่องของพระพวกนี้นะฮะแต่เราเองก็ได้มาก็เก็บไว้ นะฮะเอาเก็บไว้เผื่อมีคนชอบเผื่อมีคนอยากได้นะครับ ก็ลองติดต่อถ้าชอบก็ลองติดต่อเข้ามาหรือแอดไลน์ก็ได้นะครับผมผมมีมาสี่องค์เองอันเนี้ย นะฮะถ้าชอบถ้าชอบก็ contact มาโทรเข้ามาก็ได้นะฮะก็คุยกัน นะครับอยากได้กี่องค์อะไรยังไงผมจะไปหาให้ถ้าอยากได้เยอะแต่อันนี้ก็มีตอนนี้มีสี่องค์ ยังไงถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ